ครับผมจากเรื่องของโควิด สิบเก้า กันนะครับมาอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ยังน่าเป็นห่วงกันอยู่นั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าน้ำท่วมเนี่ยก็เกิดขึ้นจากการที่น้ำเนี่ยไหลจากบนลงล่าง
ครับ
เมื่อมันมาถึงอยุธยาก็จะมาที่ปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพของเรานี่แหละวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูมาตรการป้องกันน้ำท่วมของเทศบาลนครนนทบุรีกันครับ
นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยตลอดแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่เขตเทศบาลนครนนทบุรีจำนวน สิบสี่ ชุมชนกว่า สามพัน หลังคาเรือนโดยได้นำข้าวสารอาหารแห้งและยารักษาโรคไปมอบให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจทั้งนี้เทศบาลนครนนทบุรีได้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมถึงการเร่งระบายน้ำในพื้นที่ด้านในที่ได้รับผลกระทบจากปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงนี้ด้วย นายวรวุฒิศรีนนท์นางสาวพิมพันธนเดชากุลนายสมัชจรเสมอสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักการช่างร่วมดำเนินการทำสะพานทางเดินให้แก่ชุมชนซอยแสงเทียนเพื่ออำนวยความสะดวกเป็นทางเดินชั่วคราวและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยนาวาอากาศเอกสวัสดิ์นิยมเหตุรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจการดำเนินงานป้องกันอุทกภัยบริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีและที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยบริเวณลานวิทยาลัยมหาไทยโดยมีครอบครัวจิตอาสาคณะผู้บริหารและครูจากโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีร่วมเป็นจิตอาสาช่วยกรอกกระสอบทรายป้องกันอุทกภัยร่วมกับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครนนทบุรีสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนนทบุรีออกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงติดบ้านและผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มในพื้นที่ตำบลสวนใหญ่ตำบลบางกระสอตำบลตลาดขวัญตำบลท่าทรายให้บริการฉีดวัคซีนเชิงรุกถึงบ้านเพื่อเพิ่มความครอบคลุมการได้รับวัคซีนและการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรี